สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ผมก็ได้รับมาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ยังไม่มีโอกาสจะมารีวิว ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในช่องบ้างนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้าจะได้เห็น แนวทางนะครับว่า สินค้าตัวนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนตัดสินใจจะซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นรองเท้า Adidas อีกรุ่นหนึ่งที่ผมสั่งมานะครับ ซึ่งรุ่นนี้จริงๆแล้วผมมีสองสีแล้ว ตัวนี้อีกสีหนึ่งที่ผมยังไม่มีนะครับ ก็เป็นรองเท้า Adidas นะครับ อีกรุ่นหนึ่งเข้าใจว่าเป็น Galaxy ห้า นะครับ หรือ สี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ กล่องที่ส่งมาก็เป็นกล่องสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ผมสั่งจากร้าน Official นะฮะ แล้วก็มีออเดอร์เรียบร้อยนะครับ มีโลโก้ของ Adidas ก็เป็นของแท้แน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ วันนี้ก็จะใช้คัตเตอร์ของ Total นะฮะ เป็นคัตเตอร์คางหมู ก็ เวลา unbox ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าคัตเตอร์มีความคมมากนะครับ ก็หลังจากวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ที่ผมเคยแจ้งให้เพื่อนๆฟังว่าก็เป็นวันเกิดของ Lazada เขานะฮะ เขาก็จะมีการโปรโมชั่น ระเบิดเถิดเทิง ลดแล้วลดอีกนะฮะ ก็เพื่อนคนไหนสนใจเก็บใส่ตะกร้าไว้ก็คง ได้รับกันไปนะครับ ก็ในกล่องก็เปิดมาก็เป็นตามนี้ครับ นี่นะฮะ ก็มีออเดอร์ แล้วก็กล่องเป็นกล่องสีดำๆเทาๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่นะฮะ กล่องก็เป็นกล่องสีเทานะครับ นี่นะฮะก็มีโลโก้ Adidas อยู่บนฝานะครับ เป็นแบบฝาเปิดนะฮะฝาเปิด นี่นะครับก็เป็นตามนี้นะฮะ มีเครื่องหมาย Adidas ตัวนี้จะเป็นรุ่นอ่า Galaxy ห้า นะครับ เป็น Galaxy ห้า ซึ่งเป็นรองเท้าที่ถือว่า ทนถึกนะฮะ Galaxy ห้า ตัวนี้ราคาย่อมเยาวนะครับ แล้วก็ การตัดเย็บที่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับใส่กินใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่วิ่งอะไรได้หมดนะครับ เป็นรองเท้าที่ราคาย่อมเยาวนะฮะ เข้าถึงได้ง่าย และมีความสวยงามครับ ผมสั่งไว้เป็นไซส์ สิบ ยู เค นะครับ ก็ส่งตรงตามสั่งเป๊ะเลยฮะ สิบ ยู เค หรือว่าของเอ่อ F นะฮะ สิบสี่ สองศูนย์สาม หรือว่าเป็น ยู เอส ก็ สิบ สี่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ก็ตรงเป๊ะ เรามาแกะดูกันครับว่า รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเพื่อนๆคงจะทราบแล้วล่ะ เพราะ Galaxy ห้านี่อยู่ในตลาดมานานแล้วนะครับ ในกล่องก็เป็นตามนี้ครับ ตอนผมไปซื้อในช็อปมันไม่มีสีดำสีดำหมดผมก็เลยได้สีเทามาสองคู่ แต่ทีเนี้ยใน ช้อปปิ้งออนไลน์เขามีสีดำด้วยผมก็เลยจัดมาซะเลย นี่นะฮะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีรองเท้าอยู่ข้างใน ห่อกับกระดาษมานะครับ ก็ถือว่ามาครบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมแจ้งว่าเป็นรุ่นที่ท็อปฮิตนะครับแล้วก็สวยงามราคาย่อมเยานะครับราคาย่อมเยา เป็น Galaxy ห้า นะครับ มี Galaxy ห้า Galaxy สี่ Galaxy หก นะครับตัวนี้ ที่ผมบอกว่าตัวนี้ดี ราคาย่อมเยานะครับเพราะว่าตัวนี้เขามี bumper นะครับ มี bumper ที่หัวหน่อยหนึ่งนะฮะ เป็นยางนะครับเป็น bumper แล้วก็พื้นก็เป็น Cloudfoam นะฮะมีความเบา นะครับพื้นก็เป็นผ้าถักอย่างดีนะครับ มี T-strip เป็นลักษณะเป็นยางนะครับสาม strip นะฮะ เชือกเป็นสีดำครับ นะฮะ sock liner นะครับสีดำ sock liner สีดำ ส่วนป้ายก็อยู่ที่หูนะครับตัวนี้ Made in เวียดนามนะครับรุ่นนี้ Made in เวียดนาม ยู เอส สิบครึ่ง ยู เค สิบ แล้วก็ เอฟ อาร์ สี่สิบสี่ สองศูนย์สามครับ ตรงเป๊ะเลยนะฮะ คือใส่ลำลองใส่ทำงานใส่ออกกำลังกายดีมากตัวนี้นะฮะจะสวยงามทรงเขาเรียกว่าทรงพิมพ์นิยมเลยนะครับสำหรับ Galaxy ห้า ตัวนี้นะครับ สวยงามครับน้ำหนักเบาเป็น Cloudfoam นะฮะ เป็น Cloudfoam มีความเบา ที่พื้นนะฮะพื้นก็จะมีเอ่อ มียางสีดำนะฮะ มียางสีดำนะฮะ อยู่ทั้งด้านนี้ยาวเลยนะครับยางสีดำเพราะส่วนใหญ่มันจะสึกกันก็สึก สึกด้านในกับด้านนอกนะฮะเขาก็มี มียาง มันกระแทกกันสึกมาให้ทั้งสองฝั่งนะฮะด้านนี้ยาวเลย แล้วด้านนี้อีก นี่คือน้ำหนักที่เบานะฮะราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับ Galaxy ห้า แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ที่ส้นนะฮะเขาก็จะมีลักษณะเป็นหนังหนานะฮะ ปั๊มว่า Adidas นะครับ ตรงนี้นะฮะแข็งแรงนะฮะตัวนี้ ข้างในนุ่มฮะบุอย่างดี แล้วก็ที่ที่ลิ้นนะฮะก็มี Adidas นะครับ T-strip ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับ สวยงามครับ นี่นะฮะ ผมก็ได้มาราคาพิเศษมากๆอ่ะ แล้วก็มีแท็กมาให้นะฮะแท็กมาให้ ยืนยันว่าเป็นของแท้นะครับ Running Man Galaxy ห้า เอฟ ดับเบิลยู ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะฮะ ตัวนี้ขนาดเบอร์ สิบ ยู เค นะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท วันที่ผลิต สิบสี่ ธันวาคม หกหก นะฮะ รองเท้าก็ประมาณปีหนึ่งแล้วนะฮะ ผลิตจากประเทศเวียดนาม สวยงามสุดคุ้มอ่ะคู่นี้ ใครไม่รู้จะซื้อรองเท้าอะไรนะครับ เริ่มต้นนี่ได้เลย Adidas Galaxy ห้า นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ เข้าถึงได้ง่าย มีความสวยงาม ใส่ไปเวท ใส่ออกกำลังกาย จ็อกกิ้งได้หมดนะครับ ราคาเข้าถึงได้ ของดีราคาย่อมเยามีฮะ มีอยู่ที่เราเลือก เราไม่ใช่เป็นประเภทแบบว่านักวิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าก็วิ่งได้นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าใส่ทำงานลำลองอะไรได้หมดนะครับ นี่นะครับ พื้นก็สวยครับ ขาวดำนี่นะฮะ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องในช่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อรองเท้า Galaxy ห้า นะครับ สีดำนะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ